ที่ประชาชนจำนวนมากยังเข้าแถวรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างต่อเนื่อง ติดตามการรายงานสดจากคุณเกียรติยาธรรมวิพัฒน์ครับ เชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสุภชาติค่ะวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนแห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะทำให้มีประชาชนจำนวนมากค่ะหลั่งไหลไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพกันอย่างเนืองแน่นทีเดียวค่ะ ประชาชนจำนวนมากทั้งจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเช่นอุตรดิตถ์ลพบุรีหนองคายสมุทรปราการมารอเข้าคิวกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่เช้าประกอบกับวันนี้ตรงกับวันที่ สิบสาม ซึ่งเป็นวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครบหนึ่งเดือนประชาชนทุกคนต่างพร้อมใจกันมากราบถวายบังคมพระบรมศพเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล่าสุดขณะนี้ท้ายคิวยังอยู่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะยังมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกหนึ่งวันทำให้สภาพการจราจรบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงค่อนข้างหนาแน่นค่ะเจ้าหน้าที่แนะนำให้ประชาชนใช้บริการขนส่งสาธารณะที่ทางหน่วยงานต่างๆจัดไว้ให้บริการรวมทั้งเรือด่วนเจ้าพระยาด้วยสำหรับเมื่อวานนี้นะคะมีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจำนวน สองหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบสาม คนค่ะ วันนี้มีคำแนะนำสำหรับผู้ที่จะเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะให้นำหมวกหรือว่าร่มติดตัวมาด้วยค่ะเพราะว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวค่ะคุณสุภชาติคะ